สวัสดีครับมาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิมครับมาถ่ายฟุตบอลกัน กล้องที่ใช้วันนี้ก็เป็นตัว sony A6000 นะครับเลนส์ก็เป็น sony 55-210 นะครับ การตั้งค่าก็คล้ายๆเดิมนะถ้าใครเคยดูของผมก็คือความไวชัตเตอร์ประมาณ1/500ขึ้นไปนะครับ นอกจากสภาพแสงมัน เริ่มมืดๆนะก็จะลดลงมานะครับเหลือ1/400 1/300แต่ต่ำกว่า320นี่ก็ไม่ค่อย work นะครับสำหรับถ่ายกีฬา นะครับมุมก็ เป็นประมาณหลังประตูนะครับหลังประตูก็จะได้มุมแบบที่นักบอลวิ่งเข้าหาเหมือนเดิมนะครับ นะ ส่วนการ ใช้ โฟกัสนะครับก็เป็น AFC นะครับต่อเนื่องแล้วก็ถ่ายรัวนะครับข้อดีของไอ้พวก mirrorless อย่างเงี้ยนะครับก็คือมันเล็กเบานะถ้าใครเคยเห็นเขาแล้วผมทำเป็น คิด X7 กับ 55250 นะครับมันจะหนักเป็นหน่อย นะเพราะว่า DSLR มันจะหนักกว่า แต่ถ้าเป็น mirrorless มันจะเล็กนะครับอยู่แค่นี้เอง อันนี้เป็น hood นะตัวกล้องจริงก็ตัวเลนส์ก็แค่นี้แล้วก็ถ่าย frame per sec ได้สูงนะครับตัวนี้ นี่เราก็มาดูรูปกันนะครับที่เราถ่าย หลักอย่างหนึ่งนะครับนอกจากเรา ส่วนใหญ่พยายามจะอยู่หลังโกแต่ก็บางทีก็ไม่ได้นะเพราะว่า สนามที่พวกบอล5คนเนี่ยจะถ่ายลำบากนิดนึงเพราะว่าพื้นที่ วิ่งมันไม่ค่อยมีนะครับแล้วบอล7คนเนี่ยก็จะพอได้หรือบอล11คนจะเยอะเพราะว่าพื้นที่มันมีพื้นที่ของปีกเนี่ยวิ่งมาหาเราจะถ่ายง่าย5คนบางทีมันบอลมันเร็วเป๊ะเตะไปเตะมานะครับ อันแต่หลักอย่างหนึ่งเราจะถ่ายให้ได้แสงเข้าดีๆนี่ก็คือ ช่างภาพเนี่ยควรจะยืนหันหลังให้ดวงอาทิตย์นะครับแล้วแสงมันจะเข้าไปที่หน้านะครับแสงก็จะเข้าไปที่หน้าผู้เล่นที่เราต้องการถ่ายนะครับแต่เงาก็จะไปทางด้านหลัง แต่ข้อเสียคืออะไรก็คือร้อนนะครับ มันตากแดดถ่ายเนี่ยสนามส่วนใหญ่พวกนี้มันไม่มีร่มหรือร่มก็ไม่ได้เยอะนะครับถ้าเราไปยืนตากแดดถ่ายนานเนี่ยนอกจากตัวร้อนแล้วก็อุปกรณ์เราก็ร้อนด้วยนะครับเดี๋ยวมันจะอายุสั้น นะครับนี่ก็เป็นภาพที่เราถ่ายด้วย A6000 นะครับ ตัวนี้ A6000 เรามาดูรายละเอียดนะครับ ตัวนี้ A6000 มันก็ นะครับ ความไวชัตเตอร์เนี่ย ถ้าเป็นไปได้ผมบอกก็คือพยายามให้ เกิน1/500ขึ้นไปนะครับก็ต้องอยู่ที่ ไอ้ตัวนี้ผมตั้งอย่างผมตั้งเป็นทีโหมดตั้ง speed เอานะครับถ้าใครถนัด manual ก็ตั้งเป็น manual ก็ได้นะครับส่วนใหญ่พวกนี้เราก็ให้มัน auto ไปนะครับ IO ก็ให้มัน auto ไป นะครับแต่ก็ต้องดูด้วยนะครับบางทีถ้าแสงมันจะเยอะเนี่ยอาจจะต้องเพิ่ม speed นะไม่งั้นมันก็จะ IO ต่อให้100แล้วมันก็จะถ่ายลำบากอาจจะเป็น over ขึ้นมานะครับก็แนะนำให้ แต่ถ้าแสงมันน้อยนะครับก็ลดลงมาเพราะว่าถ้ากล้องรุ่นเก่าๆเนี่ยหรือกล้องตัวคูณเนี่ยพอ IO มันสูงๆน้อยมันจะเยอะนะครับนะต่อให้เป็นรุ่นใหม่ๆจะเป็นตัวคูณก็ยังเยอะกว่าถ้าเทียบกับ ที่เป็น full frame full frame มันจะดีกว่านะครับแต่ full frame ส่วนใหญ่มันก็ราคาสูงนะเอามาถ่ายกีฬาบางทีมันก็แล้วทางยาวโฟกัสมันไม่มีคูณด้วยมันก็ต้องใช้เลนส์ที่ ความเลนส์ tele ที่ยาวนิดนึงแต่เลนส์ tele ของ full frame เนี่ยราคามันสูงมากนะครับ งานอย่างเงี้ยมันอ่านไม่ค่อยได้อะไรมันก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ นะครับก็ประมาณนี้แล้วก็ข้อดีของตัวนี้อย่างหนึ่งก็คือมัน frame rate มันสูงนะครับ ก็เนี่ยพอเรากดเนี่ยถ้าเราเลือกให้มันเป็น continuous ถ่ายแบบต่อเนื่องเนี่ยพอเรากดไปทีนึงมันก็จะถ่ายต่อปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างนี้นะครับแล้วมันก็จะได้หลายรูปเราก็ไปเลือกรูปที่เราชอบเอาไปใช้ได้นะครับใช้ลงรูปเดียวอะไรเงี้ย อาจจะ crop นิดนึงแล้วก็เลือกรูปมาใช้ได้นะครับ แล้วแต่เราชอบนะครับ สีสันก็จริงๆสีสันมันอยู่ที่เราเลือกนะครับโปรไฟล์ภาพยังไงเพราะว่าส่วนใหญ่ผมถ่ายเป็น JPEG นะพวกนี้ถ่ายเป็น JPEG ไม่ค่อยได้ถ่ายเป็น RAW ถ่ายอะไรเพราะว่ารูปมันเยอะนะครับก็ถ่ายเป็น RAW กิน memory แล้วก็เสียเวลาไปนั่งทำด้วยนะ แต่ถ้าเป็นถ่ายเป็นงานเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วถ่ายถนัดนะส่วนใหญ่ผมก็จะเป็น JPEG ตลอดเพราะว่าถ่ายส่วนใหญ่ถ่ายพวกงานกีฬางานวิ่งเป็นหลักนะครับ ภาพก็ประมาณนี้นะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็คงจบเท่านี้นะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดตามช่องน้าจุ๋ย Photo ใน YouTube Channel และแฟนเพจน้าจุ๋ย Photo ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ